สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่ใน map All Star ในเกม Roblox อีกแล้ว และตัวที่พี่จะเอามารีวิวเป็นตัวพิเศษมากๆเลย เพราะว่ามันต้องใส่โค้ดเท่านั้นถึงจะได้นะ เดี๋ยวโค้ดพี่จะแปะไว้ใต้ล่างคลิปก็แล้วกัน อ่ะมาดูกันละกันว่าตัวอะไรนะ ตัวนี้พี่ไม่แน่ใจอ่ะ แต่แน่ใจอยู่อย่างหนึ่งคือมึงมาจากเรื่องดราก้อนบอลแน่ๆ ดูจากภาพแล้วกางเกงทรงนี้น่าจะเป็นจอมมารบูไหมฮะ แต่ไม่รู้ว่าบูไหนมีผมด้วยนะ เขาทำเนื่องในโอกาสฉลองคลิป YouTube ของเขานะ เราก็ยินดีกับเขาด้วยละกัน หางยาวขนาดนี้มันใช่จอมมันบู จอมมันบูมีหางไหมวะ มันกินตัวอะไรเข้าไปวะ ไม่รู้นะ แต่ตัวนี้มันบอกว่ามันชื่อ BOT 12นะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ ลองมาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้ มันมีโหเอฟเฟกต์สวยเหมือนกันเนี่ย ถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรคอมเมนต์มาบอกหน่อยก็ดีนะ เพราะพี่ไม่รู้จริงๆนะ ยิ่งดราก้อนบอลตัวใหม่ๆนี้ยังไม่รู้เลย ยิง beam ฮะ ยิง beam ระเบิดออกไปอย่างนี้ โอ้โหสีชมพูแบบนี้ ยังไงมึงก็จอมมันบู มาดู damage กันดีกว่า damage 500 ฮะ ระยะ 35 6.5 วินาทีต่อการโจมตีนะ สุดยอดเลย อัพเป็นขั้น 2 ฮะ damage อยู่ที่ 1,040 ระยะนะ 6.5 วินาทีต่อการโจมตีเท่าเดิมนะทุกคน ตรงนี้ไม่น่าเปลี่ยนนะ จะเปลี่ยนแค่ damage นะเมื่อกี้อัพขั้น 1 อันนี้อัพขั้น 2 นะทุกคน <laughs> มันต้องศูนย์กันดีกว่า damage นะ 1,600 ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โจมตีเป็น AOE แบบ Circle นะ ขั้น 3 วงใหญ่ขึ้นว่ะ damage 2,225 ระยะ 50 6.5 วินาทีต่อการโจมตีนะ แอนิเมชันในการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปเป็น Red Beam นะ มันตั้งชื่อว่า Red Beam ยิงลำแสงสีแดงแบบนี้ ระเบิดเป็นควันดำนะทุกคน ว้าว พออัพเป็นขั้น 4 นะ damage 2,900 กับอีก 25 เอ๊ยยังไงนะระยะละวินาทีเท่าเดิมนะทุกคน damage มันอ่อนไปหรือเปล่าเนี่ยสำหรับคนโลกหนึ่งนะ โลกหนึ่งใช้ได้แบบสบายๆเลยนะตัวเนี้ย ราคาย่อมเยาขั้น 5 ฮะ damage 3,725 ระยะ 55 6.5 วินาทีต่อการโจมตีนะ เริ่มไกลขึ้นละ โอ้ ระเบิด ขั้นสุดท้ายนะ ขั้น 6 จะเป็นขั้น max ละ เปลี่ยนท่าเรียบร้อย กระโดดพุ่งชนแบบนี้ damage 4,685 ระยะ 55 6.5 วินาทีต่อการโจมตี circle ใหญ่ขึ้นนะทุกคน ระเบิดใหญ่กว่า circle มันอีก ดูนะ ดูนะ ตุ้ม ตุ้ม มาเงี้ยเป็นไงหรอ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ โลกหนึ่ง หรือคนเริ่มเล่นนะ ใส่โค้ดนี้เข้าไปนะ แบบโอ้โห เทพทันทีเลยนะ ผ่าน story ได้ง่ายเลยนะ อันนี้คือให้น้องมุยลอง buff ดูนะ buff ดูได้เป็น 14,000 นะ อันนี้คือ buff แบบ 3 ขั้นแล้วนะทุกคน 3 ขั้นก็ 14,000 ว่ะ โอเค เป็นตัวละครที่ต้องใส่โค้ดเท่านั้นถึงจะได้นะทุกคน อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยล่ะ แปะไว้ด้านล่างให้ แล้วก็ยินดีด้วยนะที่เขามี Subscribe ถึง 300,000 sub กันเลยทีเดียวนะ ช่องของเขานะ เป็นชื่อช่องของประเทศนอกนะจำชื่อช่องไม่ได้ แต่ว่าชื่อมันก็อยู่ในโค้ดที่พี่จะให้นั่นแหละนะ เอาไปอ่านกันเลย อ่านอย่างเดียวไม่ได้ต้องใส่นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณรูปวาดจากน้องคุณเทียน สวยมาก รู้เลยว่าสมุดที่โรงเรียนแจกมานะ เอามาวาดรูปเล่นซะละดูคนเราดิ โอ้โห